น้องจับเดี๋ยวป๊าป๊าพาเข้าไปมา นี่อาจับมือป๊าป๊าก็ได้อ่ะ เอาอีกหน่อยที่เนี่ยเดินเข้ามาอีกหน่อย นี่ เอาลองเองไหม ใกล้ๆสิ
จะได้เรื่องไหมเนาะ
นี่เอานี้กว่าแข็งหน่อย นี่ ไดโนเสาร์มันร้องมันหิวข้าว
จ้างหนูได้กลิ่น
เอานี่ เข้าไป เข้าไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นิดเดียวเออปล่อยเอาไหม มันไม่ถึงเอาใหม่ไม่เป็นไรป๊าป๊าอยู่ไม่เป็นไร เออ เอาอีกไหม เอาไปลอง เอาวิ่งหน่อย เออ อันนี้งั้น
จะเอาอีก
เอาอีกเหรอ เดี๋ยวป๊าไปเอาให้อ่ะเอาให้มัน เออเก่งแล้วนี่ นี่จานนี้กว่ายาวหน่อย ไปเอาไปให้เองเลยรอบนี้
มาไหน อยู่ร้อยแล้ว
หิวอ่ะป๊าถือให้อ่ะ ยื่นให้มัน น้องไกลเกิน มันไม่ถึง
มันออกมาไม่ได้อะลูก
มันออกมาไม่ได้เห็นไหมมันหิวแล้วเอาเข้ามาใกล้ๆมา
ฟ้าอย่าบังเลย
มันอ่ะมันได้
เอาเนี่ยเข้ามาอีกหน่อย อาจจะมีแล้ว เออ
เย้ จะเอาอีก
เอานี่ไงเอาให้มันให้หมดก่อน
เก่งมาก
เก่งมากอ่ะ นี่ จับมินขา
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ใกล้ๆหน่อยชี้มันไม่ถึง อ่ะ
ล่วงเลยเอ้ยมันสงสารมันนะลูก
เอาให้มัน เอามันร้อน เอา
ตัวอะไรร้อง
เออ
ไดโนเสาร์อะร้องอ่ะ หมดตาแล้ว
หมดแล้ว บาย ดูตัวอื่นบ้างไปให้ตัวอื่นบ้าง